หมดยังคะ
หลุดคลิปลงมันต้องต่อด้วย ข่าวนี้เลย ลุง
อันนี้อีกลุงหนึ่งใช่ไหม
หันไปดูข้างหลังหน่อยสิครับ เหลือกี่คน ลุง หันไปดูข้างหลังหน่อยสิครับเหลือกี่คน
อ่ะ
อ่ะไปดูคลิปดังต่อไปนี้ฮะไปดูคลิปดังต่อไปนี้ฮะเชิญฮะเชิญฮะ
เชิญค่ะ
ลาวิสเม ยาคคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวัจรังสาทโวเมสุนันตุ
โอเค คลิปเมื่อสักครู่ ลุงป้อม กำลังทำพิธีสักการะ ศาลพระพรหมหน้าพรรค พลังประชารัฐ
ค่ะ
ก่อนประชุมคณะกรรมการบริหารชุดใหม่นัดแรกเมื่อวันที่ 10 ก็คือเมื่อวาน
เมื่อวานนี้แหละเขาเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ไงปลด
เห็นบรรยากาศไหมครับเห็นบรรยากาศไหมครับ
มีเท่านี้เหรอ หมายถึงสมาชิกเขาทำบุญใหญ่ของพรรคแล้วประชุมกรรมการบริหารพรรคมีเท่านี้เหรอ
คำในเชิงสัญลักษณ์ที่หยิบฉวยมาอธิบายคลิปนี้ ที่หยิบฉวยมาอธิบายได้นี่นะมันมีหลายคำนะ
อ๋อเหรอ
จะใช้คำว่ามีเท่านี้เหรอก็ได้
ไม่สงสัยไง
หลงเหลงก็ได้
โอ้
วังเวง ก็ชัดเจน
แต่สงสัยมีเท่านี้เหรอ
สรุปมีคนสะกิดลงหันไปดูข้างหลังหน่อย เหลือกี่คน
ที่อยู่ๆนี่เตรียมโกยมีไหม
เท่าที่ดูนะเป็นเรื่องเป็นราวผมเห็นอยู่แค่คนเดียวนะ คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์
ค่ะเดี๋ยวโอสิ
เดอะโอ
บิ๊กโอบิ๊กโอ
อีกคนหนึ่งผมเข้าใจว่าดร.ชาญกฤษเดชวิทักษ์
ค่ะ
ดร.ชาญกฤษเดชวิทักษ์
ค่ะ
นอกนั้นผมไม่คุ้นหน้าเลย แล้วก็ ดาวดัง รวมถึงเซเลบพปชร.หายไปไหนหมด ตกลงเหลือแค่นี้เหรอ
นั่นสิ
ผมเห็นภาพเมื่อวานผมก็ใจหายแทนลุงจริงๆว่ากันที่จริงลุงยังมีไฟ ลุงยังฝัน ลุงยังตะกายดาว
อยากทำงานเพื่อประเทศชาติ
ลุงยัง บอกกับใครต่อใครบอกกับประชาชนขอโอกาส
อยากทำงานอยากทำงาน
อะไรประมาณนั้น แต่ คนที่อยู่รอบตัวลุง เขาคิดว่า ลุงจะมีโอกาสไหมล่ะ ถ้าเขาคิดว่าลุงไม่มีโอกาสเขาก็ไม่อยู่ด้วยหรอก
ผละ
แต่ถ้าเขาคิดว่ามีโอกาส
ตีจาก เกาะ
ภาพเมื่อสักครู่บนจอต้องไม่เกิด
คนต้องคึกคักกว่านี้
มีการ เปลี่ยนกรรมการบริหาร
ค่ะ
มีการนัดประชุมกรรมการบริหารชุดใหม่นัดแรก
เมื่อวานนี้
ก่อนเข้าประชุมนัดแรกชุดใหม่ ก็สายมูเล็กๆสายมูเล็กๆเล่นของนิดนึงเล่นของนิดนึง
ทำบุญเลย ทำบุญเสริมสิริมงคลไง
ไปไหว้ ศาลพระพรหมสักนิดหนึ่งเอาเลิกเอาชัย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาเลิกเอาชัยเอาเลิกพระพรหมอะไรประมาณนั้น
อืม
ปรากฏว่า ข้างหลังของลุงมันแทบไม่เหลือใครเลยอ่ะ
นับได้อะนับจำนวนได้อะ
จำนวนนั่นก็ใช่ แต่คราวนี้ถ้าโฟกัสไปที่
ชื่อ
ชื่อ
ดูชื่อแต่ละคนเนี่ย
ที่ยืนอยู่ข้างหลังลุงนี่ใจหายมันวังเวงจริงๆ
จะวังเวงไปกว่านี้ถ้าติดตามตอนต่อไป
ที่ต้องถามดังๆว่าลุงเหลือกี่คน
เหลือกี่คนแล้ว
ก็เพราะมันมีข่าวลือ
ค่ะ
กันแรงนะ
ค่ะ
ลือแรงลือที่หนึ่งก็คือรัตนเศรษฐ์ ทิ้งพปชร
หมายถึงทั้งหมดเลยนะ
ไปดูกัน
ไปดูกันว่ารัตนเศรษฐ์มีใครบ้างที่อยู่พปชรมาก่อนหน้านี้ นี่เลยหัวเรือใหญ่ค่ะวิรัต รัตนเศรษฐ์อดีตสสปาร์ตี้ลิสต์ของพปชร
จำได้ใช่ไหมครับถ้าพูดถึง แก๊งบ้านป่า แม่ทัพซ้ายขวาหน้าหลังของลุงป้อมจะประกอบด้วยใครจะประกอบด้วยคุณวิรัต รัตนเศรษฐ์
ค่ะ
จะประกอบด้วยผู้กองธรรมนัส
ค่ะ
จะประกอบด้วย
สันติ
สันติพร้อมพัฒน์
ค่ะ
ดังนี้เป็นต้นนะครับดังนี้เป็นต้นนะครับวรเทพรัตนกร
ค่ะ วราเทพ กำแพงเพชร
ดังนี้เป็นต้นนะครับประมาณนี้ประมาณนี้
ใช่ค่ะ กลุ่มหลักๆอ่ะกลุ่มกำลังเขาเรียกกลุ่มกำลังหลักๆของพปชรก่อนหน้า
หลักๆ แม่ทัพหน้าแม่ทัพหลังแม่ทัพซ้ายแม่ทัพขวาล้อมรอบตัวลุงบ้านป่า
ค่ะ
ถูกไหมครับ แต่อยู่ๆมีข่าวลือว่าคุณวิรัต รัตนเศรษฐ์ จะขายก๊อกจากพปชรจะไม่อยู่กับลุง และไม่ใช่จะไปแค่คนเดียวนะ
ยกทีมออกหมด
คือจริงๆตระกูลนี้เวลาเล่นการเมืองเขาเล่นกันทั้งบ้านเวลาเล่นกับใครเขาก็เฮโลกันไปทั้งบ้าน
ใช่ค่ะ ก็ยกทีมไปไง
จะไปอยู่กับใครก็ยกไปทั้งบ้าน
ใช่จะออกก็ต้องยกทีมออกอ่ะอำนาจต่อรองมันอยู่ที่ยกทีมนั่นแหละ
ดังนั้นบนจอณขณะนี้เป็นรายชื่อของรัตนเศรษฐ์ที่ขายก๊อก ไอ้คำว่าขายก๊อกเนี่ยหมายถึงเบ็ดเสร็จได้เด็ดขาดลาออกจากความเป็นสมาชิกพรรคเลยนะ
จบเลย
เริ่มจากวิรัต รัตนเศรษฐ์ต่อด้วย
ทัศนียารัตนเศรษฐ์เป็นอดีตสสโคราชพปชรภรรยาคุณวิรัตค่ะ
ทัศนาพรเกตเมธีการุณ
เป็นน้องภรรยาคุณวิรัตค่ะเป็นอดีตสสโคราชพปชรเช่นเดียวกันค่ะ
ปฏิรัตน์
รัตนเศรษฐ์เป็นอดีตสสบัญชีรายชื่อพปชรเป็นลูกของคุณวิรัตค่ะ
ทวิรัตน์
นี่ก็เป็นลูกอีกคนหนึ่งของคุณวิรัตนะคะอดีตสสพปชรเหมือนกันค่ะสสโคราช
แสดงว่าบ้านนี้เวลาจะเล่นกับลุงก็เล่นกันทั้งบ้าน
เล่นการเมืองทั้งครอบครัว ค่ะ
เวลาจะทิ้งลุงก็ทิ้งกันทั้งบ้าน
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดนะ
เทหมดอะเทก็เทหมดอะ
สุดยอดนะ เทหมด
เทหมดอะ
ผู้กองไปแล้วผู้กองไปแล้ว
ไม่ใช่เท่านั้น
วิรัตไปอีกคน ขณะที่สันติพร้อมพัฒน์เหยียบเรือสองแคม หันไปมองเดอะต๋องบิ๊กต๋องวรเทพรัตนากร
ค่ะ ยังอยู่ใช่ไหม
ขณะนี้อยู่แบบยืนเอามือล้วงกระเป๋า
ค่ะรอดูจังหวะ
คุณขวัญเรือนแก๊งสระแก้วก็
สระแก้ว
ทุกวันนี้ก็กัดฟันอยู่
แสดงว่าใจไม่อยู่แล้วล่ะ
ในทางการเมืองอยู่ด้วยไม่ได้ ก็บอกแล้วไงขณะที่ลุงขอโอกาสประชาชน แต่คนข้างๆตัวลุงเขาก็ดูลุงว่าลุงมีโอกาสไหมถ้ามีโอกาสเขาก็อยู่ แต่ถ้าไม่เห็นโอกาสของลุง เขาก็ไม่อยู่
ไปแล้ว โกยก่อนนะ
ภาพเมื่อสักครู่มันเป็นตัวฟ้องจริงๆนะไม่ใช่แค่รัตนเศรษฐ์ทิ้งพปชรทั้งบ้านนะ
อีกค่ะมีกลุ่มสส
อดีตสส อีกจำนวนหนึ่ง
ค่ะ
ก็ ลาออกจากสมาชิกพรรคพปชรตัวอย่างเช่น
อาดิลันอาลีฮิสฮอนะคะเป็นอดีตสสยะลาพปชรค่ะ มีสิริพงษ์รัศมีชื่อนี้หลายคนคุ้นอดีตสสกทมพปชรเช่นกันคุณพรชัยอินสุอดีตสสพิจิตรพปชรโบกมือลาลุงค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งเป็นอดีตผู้สมัครสส ของพปชรก็ขายก๊อกจากสมาชิกพรรคเช่นกันตัวอย่างเช่น
อนุกูลพฤกษานุศักดิ์ค่ะสงขลาเอกรัฐพลซื่อ101สรัญญาสุวรรณพรมหนองบัวลำพูแล้วก็ณมานิตากลับบ้านเกาะสมุทรสาคร
สุดท้ายผมยังยืนยันคำถามเดิมลุง
ไปหมดเลย เหลือใครอ่ะ
มองไปข้างหลังหรือยัง ลุงมองไปข้างหลังหรือยังเหลือกี่คน โอ้ยตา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 ยลุงของกระผมลุงของกระผมคำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้น เช้าวันนี้ ทีมงานเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ต่อสายไปที่คุณวิรัตรัตนเศรษฐ์อยากจะสัมภาษณ์อยากจะเปิดใจ
ค่ะ
คุณวิรัตขอตัวคุณวิรัต บอกว่า ขอไม่พูดจังหวะนี้ มันแสลงใจ ใครบางคนแถวบ้านป่า
แสดงว่ายืนยันนะ
พูดง่ายๆคือไม่อยากทำร้ายจิตใจลุง
แสดงว่ายืนยันนะเพราะถ้าปฏิเสธต้องปฏิเสธแล้วไม่มี
ยืนยัน
ถ้าตอบแบบนี้แสดงว่ายืนยันใช่ไอ้ข่าวลือคือข่าวจริงที่มาก่อนเวลานะถูกต้องแล้ว
คำถามก็คืออะไรคือเหตุอะไรคือปัจจัยอะไรคือเงื่อนไขที่ทำให้แตกละเอียดได้ถึงขนาดนี้
ไม่ได้เกี่ยวกับเลขาคนใหม่ไม่น่าจะใช่ใช่ไหม
ใช่ ใช่
<laughs> คิดไม่น่าจะใช่อ๋อใช่เหรอ
เรื่องของเรื่องนะเรื่องของเรื่องหลังจากที่ผู้กองเลขาพรรคคนเดิมไขก๊อกจากตำแหน่ง
ค่ะ
ก็ต้องมีการประชุมใหญ่ แล้วก็เลือกกรรมการบริหารกันใหม่
ค่ะเขาได้มาแล้ว
ปรากฏว่ากรรมการบริหารชุดใหม่ของพปชร เมื่อเปิดชื่อกันออกมาเกิดอาการดีกันทั้งพรรค
ค่ะ
เกิดอาการระส่ำกันทั้งพรรคและเกิดอาการ
ไม่ยอมรับ
จะไขก๊อกกันทั้งพรรค
เขาเรียกว่าไม่ยอมรับ
ชัดเลยวิรัตรัตนเศรษฐ์ ไขก๊อก
ค่ะ
ชัดเจนไหมชัดเจนนะ
ใช่ค่ะอันนี้ชัดเจนค่ะ
ชัดเจน เขาไม่พอใจอะไร เขาไม่พอใจที่มีการวางตัวคุณไพบูลย์นิติตะวันไว้ในตำแหน่งเลขาธิการพรรค
มือกฎหมาย
แต่ว่ากันที่จริงแฟร์ๆกับคุณไพบูลย์นะแกก็ไม่ใช่เป็นคนชั่วร้าย แกก็ไม่ใช่คนแล้งน้ำใจแต่ทำไมทันทีที่ปรากฏชื่อแกเป็นเลขาพรรคคนใหม่
ค่ะ ประกาศขายก๊อกกันเป็นแถว
ทั้งพรรคเขาประกาศขายก็เป็นแถวคำอธิบาย สั้นๆเลยนะ การที่ปรากฏชื่อคุณไพบูลย์ในตำแหน่งเลขาพรรคพปชรมันเป็นสัญญาณที่ยืนยันว่า จบแล้วครับนาย ในทางการเมือง
ในทางการเมืองนะเพราะนักการเมืองเขาต้องมองมิติทางการเมือง
จบแล้วครับนาย พอเขาดูชื่อเลขาพรรคคนใหม่
ดูทรงดูทรง
ดูทรงดูเลขาพรรคคนใหม่ไพบูลย์นิติตะวัน
ทำไมอ่ะ ทำไมเลขาพรรคชื่อไพบูลย์
เขาประกาศ เขาบอกเลยมันจบแล้วครับนาย
เหรอคะ
ต่างคนต่างไปดีกว่าเสียเวลาสร้างดาวดวงใหม่
ทางใครทางมัน
ดีกว่าประมาณนั้น
เหรอ ทำไมคุณไพบูลย์ขึ้นปุ๊บพรรคเป็นอย่างนี้ล่ะคะ
คุณวิรัตไม่ยอมเข้าสายคุณวิรัตไม่ยอมพูดอะไรมากไปกว่านั้นคุณวิรัตขออย่างเดียว ไม่อยากทำร้ายจิตใจลุงก็แค่นั้นเองมันก็ชัดไหมล่ะ
ก็ชัดว่าจริงอ่ะถ้าไม่ใช่นะอย่างสไตล์คุณวิรัตต้องปฏิเสธแล้วไม่จริงข่าวลือข่าวปล่อย
โห พอถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ตอบมาจากเรื่องเลขาพรรคคนใหม่ไพบูลย์นิติวันใช่ไหมไม่ตอบ และใช่เข้าใจว่าอย่างไร
ค่ะ
ขึ้นในทางการเมืองเนี่ยเขาไม่ได้มองแค่วันนี้นะ ในทางการเมืองเขามองไปข้างหน้า เขาดูโง่เฮง เขาดูแนวโน้มเขาดูทิศทาง
ออร่าออร่าออกไหมออร่าออกไหม
เขาดูทิศทาง ในขณะที่ลุง ขอโอกาสประชาชนสักครั้งหนึ่งเถอะ คนข้างๆตัวลุงก็มองกลับไปที่ลุงเหมือนกัน มองว่าลุงมีโอกาสไหม
ค่ะ
มีโอกาสอยู่ ไม่มีโอกาสไปดีกว่า ทีนี้ การจะดูการจะอ่านโง่เฮงทางการเมืองของใครหรือพรรคไหน มันดูได้หลายๆอย่าง อย่างหนึ่งก็คือ ดูโครงสร้าง พรรค ทันทีที่วางตัวไพบูลย์เป็นเลขาพรรคเขามองว่ามันจบแล้วครับนาย มันไปไม่ได้หรอก มันไม่ใช่แล้วมันไปไม่ได้ แสดงว่าในมือของลุงหมดตัวเล่น หรือแสดงว่า ลุงเนี่ยใช้ผิดคน
ค่ะ
เล่นผิดคน เล่นผิดตัว ถูกไหม
ถูกต้อง
ไม่มีอะไรจะให้เล่นแล้วในมือมันหมดตัวเล่นละหรือเล่นผิดตัววางผิดคน
ค่ะ
ในทางการเมืองมันอ่านโง่เฮงกันมันอ่านทิศทางกันมันอ่านแนวโน้มกันไปไม่ได้หรอก
นั่นสิ
บอกเลยนะเลขาพรรคถ้าเป็นต๋องวราเทพ ถ้าเป็นสันติพร้อมพัฒน์
ยังไปต่อได้
ยังอาจจะต้องอ่านกันหลายๆชั้น แต่โอ้ชัยวุฒิก็ไม่ได้นะ ผมพูดแค่นี้
แล้วเขาก็ไม่เหลือใครนะพี่นายเปิดมานี่หมดแล้วนะตัวเล่นในพปชรเนี่ยหมากบนกระดานไม่มีให้เล่นแล้วนะ
<laughs>